สวัสดีค่ะคุณผู้ชมกลับมาพบกับ อี พี สี่ ตาม ตามติดชีวิตคุณคุกกี้คลอดลูกนะคุกกี้คลอดแล้วนั่นคือความดื้อเห็นไหม โอ้ย อันนี้คือโฉมหน้าอะ โฉมหน้าคุณพ่อมา มามาดูโฉมหน้าคุณพ่อ ก่อนที่เราจะไปจะไปจะใบ้ให้คุณผู้ชมดูนะโฉมหน้าคุณพ่อนั่นคือคุณลักกี้อันนี้ไม่ได้เกี่ยวอะไรหรอกญาติโกโหติกาเฉยๆที่สร้างความวุ่นวายและความปวดหัวให้แม่ไปวันๆเนี่ยแต่ละคนอะไล่ก็ไม่ไปเปิดประตูเป็นเองอีก วันฉาย ชื่อจีนชื่อว่านฉายชื่อ English Lucky อ่ะดูใกล้ๆ นี่คือพ่อ โอ้โหอ่ะเรียบร้อยไปเลยลูกไปเลยโอเคไปค่ะท่านผู้ชมเราก็จะเข้าไป ไปลูกไปไปลูกไปออกไปข้างนอกให้แม่หน่อยออกไปข้างนอกให้แม่หน่อยไม่ต้องกวนพี่ไม่ต้องกวนแม่ตัวเองคลอดลูก <coughs> เดี๋ยวเขาหาว่าทารุณสัตว์อีกไปเร็วๆลูก เออไปไม่ได้ทารุณออกไปออกไปออกไป เออเออโอเคโอเคโอเคเดี๋ยวเราค่อยเจอกันเดี๋ยวเราค่อยมาเล่นกันเดี๋ยวเราค่อยมาเล่นกันอย่าดื้อกับแม่เลย เสร็จแล้วไม่พอเปิดประตูเป็น ต้องเอานี้ คุณผู้ชม ต้องเอาอันนี้ถึงขั้นที่ เอาสายยางรัด ประตูเก่งไงเรียนรู้เก่งเอ้า นี่อย่างวะ คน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 จีนล็อกดีเถอะวะ อ่ะได้แล้ว อันนี้ก็คือพันไว้นะมันเป็นยางธรรมดานี่แหละสายไฟธรรมดาอ่ะอ่ะดูนะเขาจะเปิดประตูเห็นไหมคนที่เปิดประตูเป็นหมูหยองมาให้เปิดล็อกไว้ ไปคุณผู้ชม ไปดูคุณคุกกี้เบาๆนะคุณผู้ชม อันนี้ใบให้ว่ามีกี่ตัวเมื่อกี้ อี พี สามเราดูไปแล้วนะ เนี่ยเข้ามาได้ไงเนี่ยอยู่ข้างนอก อยู่ข้างนอกเข้าใจไหมเข้าใจไหมเข้าใจไหมฮะให้ยายคลอดลูกก่อนนะ คุกกี้ ก็มาคุกกี้ อยากได้ผ้าเพิ่มเดี๋ยวไปเอาเพิ่มมาเอาผ้าไปเอาผ้าก่อน ไปเอาผ้ามาให้เพิ่ม อ่ะนี่ได้ได้ผ้ามาแล้วนะเดี๋ยวคุณผู้ชมแนะนำให้เอาผ้าให้น้องอ่ะ ไม่ยุ่งได้ไหมคะหนูนะไม่หนูไม่ยุ่งนะ คุกกี้อ่ะ อ่ะแค่นี้นะ ทับลูกเลยทับลูกเลย โอเคโอเคคุณผู้ชม กดติดตามค่ะ กดไลค์ค่ะ กดไลค์เพจไว้ ติดตามเพจไว้ แล้วเดี๋ยวจะอัปเดตสถานการณ์ไปเรื่อยๆ ตอนนี้แค่เออผ่านไปแล้วกี่นาทีกี่ชั่วโมงไม่รู้ รู้แต่ว่าทำไมเขาออกมาแค่ตัวเดียว แสดงว่าเขาค่อยๆออกมาหรือเปล่า จะไปไม่รู้ เอาเป็นว่าคุณผู้ชมเข้าไปทาย เข้าไปทายนะคะว่าคุณคุกกี้จะคลอดกี่ตัวใน อี พี ที่สาม